การพิเศษก็มี vision นะครับแล้วก็มี เป้าหมายนะครับอย่างข้อ 2 ที่จะต้องทำองค์กร เพื่อเป็น องค์กรเพื่อส่งเสริมนวัตกรรมในอนาคตนะครับ ซึ่งเราก็มีแผนระยะยาว 5 ปีนะครับในปี 66 ถึง 70 นะครับ ปัจจุบันเราก็จะมีการดำเนินการไปครบถ้วนแล้วนะครับเราก็มี vision ขององค์กรก็คือ องค์กร ที่เป็นผู้นำแห่งนวัตกรรมนะครับเพื่อนะครับชีวิตเพื่อการขับรถที่ดีขึ้นและชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ หรือถ้าเราเรียกเป็น motto ของเราก็เรียกว่าเป็น องค์กรที่มี Innovation for Better Life and Better Drive นะครับ ก็ผมยืนยันครับว่าโลกกำลังเปลี่ยนไปนะครับ เรานะครับ ไม่สามารถนะครับ หยุดนิ่งอยู่กับที่ได้นะครับ คนเราเนี่ยนะครับ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะฮะบอกว่า มันเป็นการ crazy มากนะครับ ในการที่เราจะดำเนินการวิธีการแบบเดิมๆนะครับ แล้วก็หวังผลลัพธ์แบบใหม่ๆนะครับ ต้องถามคนการทางเราล่ะนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับเรา พอใจ ในสิ่งที่เราเป็นอยู่หรือเปล่า นะครับ ถ้าท่านพอใจอย่าพอใจครับ โลกเปลี่ยนไปค่อนข้างเร็วนะครับเราต้องขยับตัวตลอดเวลานะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่นิ่งนะครับโลกและสังคมกำลังจะทิ้งเรานะครับ จริงๆแล้วการขับเคลื่อนให้องค์กรมีความคิดเป็นองค์กรนวัตกรรมเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่พูดนะครับ มันต้องมาจากจิตวิญญาณแล้วก็ความต้องการที่แท้จริงนะครับ เราสามารถเขียน vision ได้อย่างสวยหรูได้นะครับแต่ถ้าไม่ทำมันก็ไม่ต่างอะไรกับกระดาษแผ่นหนึ่งหรือว่าโปสเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นความคิดหรือมีเขาเรียกว่ามี culture มีวัฒนธรรมองค์กรที่แบบส่งเสริมการทำนวัตกรรมคือตัวผู้นำองค์กรต้องมีความเชื่อ ต้องมีความฝัน ต้องไปทางนั้นนะครับ ผมก็เห็นอะไรมาเยอะ มีทั้ง success ทั้งล้มเหลว นะครับ ก็เลยคิดว่าผมเองก็ต้องเป็นคนแรกที่จะต้องนำตรงส่วนนี้ ก็นำเรียนนะครับว่าจริงๆแล้วผมเองก็เป็นวิศวกรโยธานะครับ ไม่ได้เป็นคนเชี่ยวชาญเรื่องไอทีหรือเรื่องนวัตกรรมเท่าไหร่นะครับแต่ผมเชื่อมีความเชื่อในพนักงานการทางพิเศษ นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมจะทำได้ในฐานะผู้นำองค์กรก็คือก็วางเคล็ดลับไป 3-4 อย่างครับ มี4อย่างเป็นหลักก็คือเราจะส่งเสริม นะครับ แล้วก็ จูงใจนะครับ สนับสนุนแล้วก็ร่วมมือนะครับ ผมเรียนครับว่า ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมอยากให้พนักงานของการทางโดยเฉพาะสำนักวิจัยเนี่ยนะครับมีความฝันเยอะๆนะครับ เพราะว่าการ โดยในฐานะนักวิจัยอ่ะ ผมก็พูดมาตลอดนะครับว่าเราฝันสัก100เรื่อง นะครับ ถ้าทำสำเร็จสัก1เรื่องหรือ2เรื่องสำหรับผมผมถือว่า success แล้ว นะครับ หน่วยงานที่เจริญแล้วหรือหน่วยงานที่เป็นชั้นนำของประเทศเนี่ย เขาจะส่งเสริมแล้วก็ลงงบมาในเรื่องของตัว R&D ค่อนข้างจะมาก นะครับ เพราะฉะนั้นผมเองก็จะพยายามกระตุ้นนะครับให้พนักงานในโดยเฉพาะฝ่ายวิจัยนะครับ คนที่มีส่วนในการสร้างนวัตกรรมเนี่ยนะครับ มีกำลังใจนะครับ หลักง่ายๆคือผู้บริหารระดับสูงเองต้องให้ความสำคัญ แล้วก็วางกรอบนโยบาย จะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่พนักงานการทางได้ออกไปข้างนอกสร้างชื่อเสียง หรือมีโอกาสได้ไปออกใน symposium ใหญ่ๆได้ present ผลงานเนี่ย ผมจะตื่นเต้นทุกครั้ง นะครับแล้วจะพยายามมีส่วนร่วมในการร่วมฟังร่วมวิจารณ์ตลอด ถ้ามีเวลาผมจะส่งระดับรองเข้าไป เพราะผมไม่อยากให้เด็กพวกนี้รู้สึกว่าเวลาอยู่ในห้องทำวิจัยเสร็จปุ๊บแล้วก็ผลงานวิจัยมาแขวน ผมเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว นะครับทำแทบตายผู้ใหญ่ไม่ให้ความสำคัญ แต่จริงๆไม่ใช่ครับผมอ่านเสมอนะครับ แล้วก็เห็นได้ว่าล่าสุดเนี่ยผมเองก็ได้ให้นักวิจัยเรา5ท่านเนี่ยขึ้นมานำเสนอ ในภายนอกของคณะกรรมการ MC ซึ่งปกติไม่เคยมีมาก่อน ผมทราบเลยครับว่าเด็กมีความตื่นเต้นแล้วก็เตรียมตัวมานานเด็กตื่นเต้นผมก็ตื่นเต้นนะครับแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็อยากให้เขารักษาโมเมนตัมในการ ทำความดีตรงนี้ไว้นะครับ ผมยังไม่หยุดแค่นี้นะครับส่งเสริมนะครับให้ทุนนะครับให้เงินสนับสนุนมันไม่พอนะครับเรายังต้องการนะครับความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอกอีก นะครับ ผมทราบดีว่าการทางพิเศษเนี่ยนะครับ มีความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกเยอะแยะไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานในและต่างประเทศนะครับ ช่วงนี้มันมีเรื่องของโควิดนะครับเพราะฉะนั้น โอกาสที่จะไปดูงานต่างประเทศหรือร่วมมือกับหน่วยงานต่างประเทศน่าจะไม่ง่าย นะครับเราก็ต้องหันมาให้ความร่วมมือกับหน่วยงานที่เป็น local ภายในมากขึ้น เราได้ มีความร่วมมือกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในการที่จะพัฒนาเรื่องของการ ทำโครงการที่จะประหยัดพลังงานหลอดไฟ LED นะครับ ก็ตอนนั้น ผมได้ข้อมูลเบื้องต้นมาว่าถ้าทำสำเร็จเนี่ยเราสามารถประหยัดพลังงานได้นะครับจากที่เราเคยจ่ายค่าไฟปีละเกือบ200 ล้าน เหลือครึ่งหนึ่งประมาณ100 ล้านซึ่ง100 ล้านนี่ก็เป็นเงินมหาศาล จริงๆ LED เรื่องของการทำไฟเนี่ยผมยังฝันต่อเลยนะครับว่าไอ้พื้นที่ใต้ทางด่วนของเราเนี่ยนะครับ มันเป็นที่ ที่มันโล่งอะนะ ผมก็อยากจะเอาตัวนี้มาเป็นตัวเขาเรียกว่า มาเป็น เหมืองขุดบิตคอยน์นะฮะหรือว่า หาเงินให้การทางนี่แหละคือแปลงที่ดินให้เป็นทองแหละนะครับเพราะตอนนี้ไอ้กระแสของไอ้ตัวคริปโตเคอเรนซีมันมาแรง การทางก็ควรจะมาก่อนเลยนะครับ ไอ้เหมืองมันไม่ใช่เป็นเครื่องขุดนะมันเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ popular มากในที่เมืองจีนในอเมริกานะครับ ถ้าไอ้เงินที่ประหยัด100 ล้านค่าไฟถ้าเกิดผมสามารถแปลงไฟแปลงพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานไฟฟ้าต่อได้เนี่ยแล้วลงมาที่ตัวเหมืองบิตคอยน์ผมว่ามันก็จะเป็น ecosystem เป็นระบบรวมนะซึ่งตรงเนี้ย มันเป็นความฝันที่ค่อนข้างไกลนะครับก็ต้องฝากไปทางที่ ฝ่ายวิจัยเราเนี่ยต้องช่วยกันคิดนะครับว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ สำหรับนวัตกรรมทางการเงินเนี่ยผมก็มีต่อแต่คงไม่จบตรงนี้ละ ผมก็จะให้ทางฝ่ายบัญชีและการเงินดูนะครับว่าไอ้การที่เราจะ ของเดิมเราเอา ผมมีความฝันว่าจะเอาบริษัทเข้าตลาด ออก IPO ตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องการลงบัญชีนะฮะก็อาจจะต้องเปลี่ยนจาก IPO มาเป็น ICO Portal นะครับก็คือ ระดมทุนไม่ใช่ระดมทุนผ่านเงินปกติละผมอาจจะระดมทุน ก็คือ ทำไอตัวคริปโตเคอเรนซีหรือผมเรียกว่า Exact Coin ก็ได้นะครับมาเป็นลักษณะเป็น investment ตอนหนึ่ง แล้ว coin ของ Exact เนี่ยอาจจะไปเป็น utility ก็คือเรื่องของการที่เอา coin เนี่ยมาใช้ในการเก็บค่าผ่านทางได้ นะครับอันนี้ก็เป็นความฝันถามว่ามันทำได้จริงไหม ขึ้นอยู่กับพี่น้องของการทางพิเศษนะครับว่าทำได้แค่น้อยแค่ไหนนะครับ ประมาณนี้ครับ อ๋อนอกจากนั้นมีอีกครับ <laughs> ความฝันเยอะ อีกอันหนึ่งคือผมเร็วๆนี้ผมกำลังจะประสานงานกับ NIA ก็คือสถาบัน นวัตกรรม แห่งชาติ เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรนะครับเป็น องค์กรอิสระนะ ผมจะให้เขาตอนนี้เขามีเทคโนโลยีร่วม เขาให้ทุนพวกสตาร์ทอัพเยอะแยะเลยในการที่จะทำนวัตกรรมขึ้นมา มี product ตัวหนึ่งที่ผมสนใจก็คือ product ที่เป็นตัวโดรนนะครับ โดรนตัวนี้เนี่ยมันทำได้หลายอย่าง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ survey การบุกรุกพื้นที่ นะครับก็จะช่วยงานสคสนะว่าคนมาบุกรุกพื้นที่เรามีใครบ้าง โดรนก็จะ วิ่งไปตรวจแล้วก็กลับมาที่ dock แล้วก็รายงานผล เราไม่ต้องให้เจ้าที่เราไปปะทะกับประชาชนอีกต่อไปแล้ว นะครับenforcement ยังต้องใช้แต่ว่าเรื่องของการ survey หรือการเป็นสายตามองบนฟ้าไม่ต้องแล้วนะครับ ผมคาดหวังว่าโดรนตัวนี้นอกจากจะดูเรื่องตรงนี้แล้วเนี่ยยังไปดูเรื่องของการ สำรวจโครงสร้าง ที่มันพังโครงสร้างที่มันเก่าเนี่ย ไม่ต้องมีเจ้าที่ปีนเสาขึ้นไปดูแล้ว นะครับพวกนี้ก็จะไป survey มาแล้วก็ กลับมารายงานเพราะฉะนั้นเจ้าที่ของการทางพิเศษก็จะเป็นหน้าที่คือ review evaluate แล้วก็ action อีกตัวหนึ่งที่เห็นก็คือแอปพลิเคชันของโดรนมันเหมาะกับเรามากนะฮะ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ การที่จะ interact กับ ผู้ใช้รถ ในกรณีรถเสีย ไอ้โดรนมันจะลงไปคุย กับประชาชน นะครับ หน้าที่ของคนการทางคือไปต่อยอดกับมันครับ นะครับ แล้วก็ ถ้าเราร่วมกันพัฒนาไปต่อได้เนี่ย ผมจะให้เนี่ยสำนักวิจัยฝ่ายวิจัยเราเนี่ยนะครับ ไปร่วมมือกับ NIA ในการพัฒนา product นี้ครับ ผมอยากจะให้ว่าการทางพิเศษเนี่ยเราสามารถ ปรับตัวนะครับให้เข้ากับอนาคตได้นะครับ ผมก็มีความฝันนะครับว่าการทางพิเศษเนี่ยจะสามารถ ปรับ Product หรือปรับทางของเราเนี่ยนะครับ ไปสู่โลกยุคใหม่ นะครับ เราต้องสามารถนะครับ ใช้เรื่องขององค์กรที่เป็นองค์กรที่เป็น Digital Organization นะครับใช้ประโยชน์ของการที่มี Big Data ก็ AI นะครับ ซึ่ง เราก็จะมี Product ใหม่ๆ มาใช้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวโดรนเรื่องของตัวกล้องที่เป็น Smart Camera นะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ในระยะยาวเนี่ย นะครับ การทางพิเศษเนี่ยถือเป็นหนึ่งงานที่ดีนะครับได้รับผลกระทบจากโควิดค่อนข้างจะน้อย นะครับ ปีนี้ผลประกอบการของการทางนะครับรายได้หายไปประมาณ 20% จาก benchmark เราก็โอดครวญนะว่าเราไม่ค่อย เราโชคร้ายผลรายได้ไม่ค่อยดี แต่เมื่อไปเทียบกับหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหรือธุรกิจอื่นในคมนาคมจะเห็นได้ว่าเราโชคดีมาก นะครับบขส.รายได้หายไป100% AOT 100% หายนะไม่ใช่ <laughs> หายศูนย์เหลือศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นพนักงานการทางถือว่าโชคดี นะครับ สิ่งหนึ่งที่มันจะมาทดแทน รถยนต์ในอนาคตก็คือรถ EV และรถอันหนึ่งที่มันจะต้องมาแน่คือรถ Autonomous Car รถที่เป็นอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นทางด่วนของเราเนี่ยต้องเป็นทางด่วนที่รองรับระบบ 5G ระบบ Networking นะครับ ผมเรียนนะครับว่ายิ่งมี Autonomous Car ทางด่วนยิ่งเป็นที่นิยม นะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีการ weaving การตัดเลน การ ออยู่บนทางด่วน การผิดกฎจราจร เพราะฉะนั้นระยะยาวตัวนี้มันก็จะส่งเสริม ให้ธุรกิจของการทางดีขึ้นเรื่อยๆ หน้าที่เราไม่ยากครับ เราเต้นไปกับมันฮะ เราแค่เตรียม infrastructure เราให้พร้อม นะครับ นี่คือการที่ ทำทางด่วนเราที่เป็นรับระบบ AI แล้วก็เรื่องของตัวดิจิทัล อีกอันหนึ่งที่ผมฝันเลยครับ ก็คือทางด่วนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น Smart Expressway ก็คือว่า wherever ที่ผู้ผ่านทางอยู่เนี่ย การทางพิเศษต้องรู้ นะครับ และให้บริการได้อย่างทันใจนะครับ ซึ่งเราสามารถตอบสนองในความต้องการของ ลูกค้าในทุกรูปแบบ นะครับ ซึ่งถ้าเราไปพร้อมตรงนั้นได้เนี่ยผมว่าหน่วยงานเรา นะครับเจริญรุ่งเรืองแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับ